สวัสดีสมาชิกช่อง Trader Sai Mour นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆที่ได้เข้ามารับชมช่อง Trader Sai Mour นะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม Facebook ไอ ซี ที Concept by Trader Sai Mour นะครับ หวังว่าสิ่งที่สมาชิกได้เรียนรู้นะครับ จะสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้อัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็ยก Case Study ต่างๆนะครับ เยอะมากเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาบันทึกพฤติกรรมราคานะครับของค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับหรือว่ากีวีในกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจนะครับให้กับสมาชิกที่ได้ติดตามเรียนรู้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะครับ เริ่มจากกราฟ day ก่อนละกันนะครับโอเคพื้นที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่ผมโฟกัสนะครับในกราฟ day คือตรงนี้นะครับผมคือจุด high เดิมที่คาดว่าอาจจะมีการขึ้นมาทำ buy stop zone นี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุด old high ใช่ไหมครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วครับสิ่งที่ผมแชร์นะครับ ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวของเรื่องของ liquidity ที่ณจุด old high เนี่ยจะมีสภาพคล่องที่อยู่ที่อยู่เหนือ old high นะครับ ที่มีโอกาสที่กราฟจะกลับมาอีกครั้งเพื่อล้างคำสั่ง buy ตรงนี้นะครับ เพื่อสะสม position sell กลับลงมาอีกครั้งนะครับผมโอเค ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราโฟกัสนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะมาดูในกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ ตรงนี้เป็นจุด old high นะครับ old high ในกราฟ day นะครับผมเราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ มีการผลักดันราคาขึ้นมานะครับ มาที่จุด old high แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับผม ตรงนี้เราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าอะไรที่อยู่เหนือ old high ได้เป็นบริบทพฤติกรรมราคาของ reversal ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราเรียกว่า liquidity pool ใช่ไหมครับ ก็เกิดกลุ่มของสภาพคล่องขึ้นที่อยู่เหนือ old high ของกราฟ day นะครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนการส่งมอบราคานะครับ ผลักดันราคา ย้อนกลับลงมานะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้มีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ แท่งขาขึ้นสุดท้ายใช่ไหมครับ แท่งเทียนขาขึ้นสุดท้าย แล้วก็มีแท่งขาลง สามารถ break low นะครับ ของแท่งสีเขียวได้นะครับ ผมใช้ศัพท์แบบง่ายๆแล้วกันนะนะครับ ผมเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆ ตรงนี้ ถ้าแท่งขาลงนะครับ break low ของแท่งขาขึ้นก่อนหน้ามาได้ แท่งนี้ก็จะกลายเป็นแท่งของ order block ถ้าเราไปดูในกราฟ time frame low time frame นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ break market structure นะครับ ในกราฟ เล็กๆนะครับผม เพราะฉะนั้นอยาก ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ หลักการในการดู order block ดูแบบนี้นะครับ เมื่อมีแท่งขาขึ้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีการ expansion ลงมาสามารถ ทำ low นะ break low ของแท่งขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ แท่งนี้ก็จะกลายเป็นแท่ง บล็อกคำสั่งนะครับผม เอาเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ผมยังตั้งแต่แชร์มานี่ผมยังไม่เคยบอกเลยว่า order block นี่คืออะไรนะครับ เพียงแค่บอกว่าเป็นแท่งขึ้นแล้วก็ลงนะอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าใจเหตุผลทีหลังแล้วกันนะครับ อยากให้เข้าใจบริบททุกอย่างที่เป็นพื้นฐานให้เข้าใจก่อน ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมแชร์ตอนนี้ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในสิ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับ เป็นเพียงความรู้พื้นฐานที่พยายาม ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ institutional order flow นะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ถึงจะสามารถไปเรื่องต่อไปได้ในอนาคตนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะกลายเป็น order block นะครับ เดี๋ยวผม mark ไว้ เมื่อเราเจอ order block นะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคืออะไรนะครับ เป็นจุดที่ธนาคารเคยซื้อที่จุดนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการกลับมา reprice หรือว่าปรับต้นทุนที่ ระดับราคาตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเค ตรงนี้เกิดการ expansion แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีการ retracement นะครับ จะเห็นว่าเกิด fair value gap เล็กๆตรงนี้นะครับ ที่ยังปิดไม่หมดนะครับ แล้วก็เกิด แท่งสีเขียวอีกครั้ง แล้วก็มีการ expansion ทะลุผ่าน low ตรงนี้มาได้ นะครับ แท่งสีเขียวก็จะกลายเป็นแท่งบล็อกคำสั่งขาลงนะครับผม ผมใช้เป็นตัวย่อ บี อี bearish นะครับ order block กราฟหนึ่งชั่วโมง นะครับ ตอนนี้เราต้องมองเฉพาะฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราสมมติว่าฝั่งนี้เราไม่เห็นเลยนะครับ ฝั่งนี้เราไม่เห็นเลยนะครับผม ดูแค่ฝั่งนี้เพียงฝั่งเดียว โอเค แล้วเห็นพฤติกรรมราคาเกิด expansion นะครับลงมา การลงต่อเนื่องอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า liquidity void ใช่ไหมครับ วิดีโอนี้ผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจ ตรงกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการทบทวนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เกิด liquidity void ลงมานะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ สอง แท่งเทียนตรงนี้ก็เป็น order block ใช่ไหมครับบล็อกคำสั่งขาขึ้น จะเห็นว่าพฤติกรรมราคาลงมาล้าง บล็อกคำสั่งขาขึ้นนะครับ ตรงนี้เกิดเป็น sell stop เล็กน้อยนะครับ ก็มีการลงมา ล้างคำสั่ง sell stop แล้ววิ่งเข้าหาอะไรครับตรงนี้ ตรงนี้คือแท่งสีแดงสุดท้ายแล้วก็มีการ ขึ้นมา break high ของแท่งสีแดงตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่ง order block ถูกไหมครับ เป็นบล็อกคำสั่งขาขึ้น ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับว่าใครเป็นคนที่ ซื้อในขณะตลาดที่กำลังลงนะครับ แท่งตรงนี้เป็นการสะสม position ของธนาคารนะครับ เพื่อมา reprice นะครับที่บล็อกคำสั่งแท่งนี้ก่อนที่จะมีการ expansion ขึ้นไปนะครับ วิ่งเข้าหา old high จะเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ ลงมาสะสมที่ bullish นะครับ บี ยู โอ บี กราฟหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับ สิ่งที่ ให้ดูเพิ่มเติมก็คือนะครับ คือ จุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเทียนของแท่งบล็อกคำสั่งเนี่ย จะเป็นจุดที่เราใช้ดูว่า บล็อกคำสั่งนี้ยังสามารถใช้อยู่ได้หรือไม่นะครับผมคือการดู mean threshold นะครับ mean threshold ก็คือค่าเฉลี่ยของแท่งบล็อกคำสั่งนั่นแหละนะครับผม ถ้าพฤติกรรมราคาสามารถทะลุผ่าน จุดกึ่งกลางของบล็อกคำสั่งตรงนี้ลงมาได้เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกแล้วว่าเออไม่มีไม่มี institutional sponsorship เข้ามาสนับสนุนที่ โซนตรงนี้นะครับก็จะเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เพราะว่าพฤติกรรมราคาอาจจะสามารถนะครับเบรกลงไปได้เราก็ต้องพยายามสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคเราเห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับลงมา สะสม position เพิ่มนะครับอยู่ ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ด จนมาถึงวันที่แปดนะครับสะสม position ที่บล็อกคำสั่ง แท่งนี้นะครับ แล้วก็มีการ สร้าง equal high ใช่ไหมครับตรงนี้ เมื่อเราเจอ equal high นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ equal high จะเหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดนะครับเราต้องโฟกัสที่โซนนี้ดีๆนะครับเพราะว่าพฤติกรรมราคาจะ มีโอกาสวิ่งกลับมา ล้าง buy stop ที่โซนนี้นะครับ โอเคเราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคาสะสมใช่ไหมครับแล้วก็เกิด consolidation ตรงนี้ก็เกิดการ expansion ขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาแต่ยังไม่ผ่าน equal high นะครับ ยังเกิดพฤติกรรมราคาที่ยังเล่นกันอยู่ที่โซนของ high เดิมตรงนี้นะครับ ยังไม่มีการทะลุผ่านกลับขึ้นไปได้ เมื่อเกิด expansion นะครับ สิ่งที่เราต้องมองหาในราคาคืออะไรนะครับ คือบล็อกคำสั่งถูกไหมครับ เราก็จะเห็นแท่งนี้นะครับ คือบล็อกคำสั่ง เป็นบล็อกคำสั่ง bullish order block นะครับ หรือบล็อกคำสั่งขาขึ้น พยายามฝึกฝนด้วยการ mark ไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเราจะได้เกิดการเรียนรู้นะครับ พยายามเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนครับ เรื่องเทรดนี่เอาไว้ทีหลัง ผมว่าเรื่องการเทรด เรื่องการทำอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำหลังจากนี้เมื่อเมื่อที่เราเข้าใจความรู้ในสิ่งที่เรากำลังศึกษา เข้าใจดีก่อนนะครับ อย่าพยายามวิ่งเข้าหาแต่เทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เรียนรู้เหตุและผลในสิ่งที่ผมกำลังแชร์มาทั้งหมด สิบห้า อี พี และ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบหก นะครับผม โอเค เราจะเห็นว่าเกิด expansion ขึ้นไปนะครับ เกิด liquidity void แล้วก็พฤติกรรมราคามีการ โอเค เดี๋ยวย้อนใหม่ก่อน เกิด consolidation แล้วสิ่งที่จะต้องเกิดต่อไปเสมอคืออะไรครับ คือการเกิด expansion ถูกไหมครับ เมื่อเกิด expansion แล้วสิ่งที่เราต้องมองหาในราคาคือบล็อกคำสั่งใช่ไหมครับ ที่จะเกิด repricing model ที่อาจจะที่ Smart Money เนี่ยจะมีโอกาสที่กลับมาซื้อซ้ำที่ระดับราคาตรงนี้ใช่ไหมครับ เนื่องจากหลังจากนั้นเมื่อเกิด expansion แล้วสิ่งที่เราจะสามารถรู้ได้คือมันจะเกิด retracement หรือว่า reversal เท่านั้นนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคาเนี่ยมีการ retracement กลับมาปิด liquidity void ตรงนี้นะครับ ที่มีการส่งราคาที่ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่ามีสภาพคล่องเพียงด้านซื้อเพียงด้านเดียวขึ้นไป แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำที่บล็อกคำสั่งขาขึ้นนะครับแท่งนี้ สมาชิกบางท่านถามผมว่านะครับทำไมต้องใช้ไส้เทียนหรือจะใช้เนื้อเทียนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบใช้เนื้อเทียนเพราะว่าเนื้อเทียนเนี่ยเป็นจุดที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็น real order นะครับ ถ้าเราไปใช้ใช้ไส้เทียนก็ได้นะครับ แต่ไส้เทียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยในหลายๆโบรกเกอร์มันอาจจะไม่ไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยเน้นใช้ที่เนื้อเทียนเป็นหลักนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลง่ายๆนะครับ พยายามโฟกัสที่เนื้อเทียนเป็นหลักนะครับผม โอเค แล้วก็มีการสะสมเพิ่มนะครับ แล้วก็มีการ expansion กลับขึ้นไป กลับขึ้นมาทำอะไรครับ มาล้าง equal high ตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงนี้คือ equal high และ buy stop เรื่องพวกนี้ถ้าใครไม่เข้าใจว่า <coughs> buy stop sell stop คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแหล่งข้อมูลนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะครับ โอเค มีการล้าง buy stop ตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ปิด Fair Value Gap ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น Liquidity ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผลักดันราคาขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้ามา reprice นะครับ ที่บล็อกคำสั่งขาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการสะสม position ลงมานะครับ เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนสุดท้ายนะครับ แท่งสีเขียว แล้วก็มีการลงมาแรงๆ break low ของแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแท่ง bearish order block นะครับ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคาใช่ไหมครับ expansion ลงไปแล้วก็จะมีการ retracement กลับมาซื้อซ้ำที่แท่ง bearish order block นะครับ แล้วก็ค่อยๆมีการ expansion ลงไปนะครับ มาล้าง sell stop ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหยุดที่โซนของ sell stop ตรงนี้ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ แท่งบล็อกคำสั่งขาลงตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นของกราฟเงินกีวีในกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงตรงนี้เบรกออกมาเบรกลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่ง bearish order block สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อนะครับ คืออะไร อาจจะมีการ retracement ใช่ไหมครับ มาที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะสามารถผลักดันราคาลงไป กดราคาลงไปเพื่อล้างบล็อกคำสั่งตรงนี้ มาล้าง sell stop ตรงนี้ แล้วก็มาสะสมเพิ่มที่ตรงนี้ หรือว่าล้างคำสั่งออเดอร์ลงไปเพื่อเป็นขาลงอะไรก็ได้ เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ จากการที่เราเข้าใจเหตุผลเหมือนที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังเนี่ยจะทำให้เราสามารถนะครับวางแผนการเทรดได้นะครับ เข้าใจเหตุและผลของการส่งมอบราคานะครับ ที่มีความน่าจะเป็นจากการวิ่งของระดับราคาหนึ่งไปอยู่ที่อีกระดับราคาหนึ่งนะครับ ความเข้าใจพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจคือว่า เวลาที่เรามองกราฟเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่าสภาพคล่องอยู่ตรงไหนบ้างในตลาดนะครับผมเนาะหวังว่า <coughs> การบันทึกพฤติกรรมราคาของวันนี้นะครับ จะช่วยทำให้สมาชิกได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็สำหรับสมาชิกที่ที่ได้ติดตามนะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเรียนรู้ยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจเพิ่มเติม เพราะว่าทั้ง สิบห้า อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแชร์ที่ต้องบอกว่าเป็นการแชร์ที่ค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำทำแบบ ละเอียดขนาดนั้นนะครับ เป็นการแชร์ไอเดียนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการแชร์ไอเดียไม่ได้มาสอนนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหวัง เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีสมาชิกหลายท่านนะครับ มาติดตามเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กว่าคนแล้ว ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กว่าคนแล้วนะครับ ผมก็ ขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนช่อง Trader Sai Mour นะครับ แล้วผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมแชร์นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์นะครับ ให้สมาชิกได้นำไปต่อยอดได้เช่นกันนะครับ ถ้าในอนาคตนะครับ ก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่ได้แชร์ ต้องบอกว่า ตรงนี้เป็นแค่พื้นฐานจริงๆ ที่อยากให้เข้าใจก่อนจริงๆนะครับผม ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับผม